สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับคลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการคำนวณหาอัตราภาษีเฉลี่ยและอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายสำหรับนักการเงินมือใหม่โดยเฉพาะนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่เรียนฟิน 220 หรือ Business Finance นะครับ ว่าเขาคำนวณอย่างไงมันมีแนวคิดหลักการอย่างไงเพื่อเป็นเอกสารเสริมการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับเอาไปใช้ได้ สมมุตินะครับว่าบริษัท นิติบุคคลต้องเสียภาษีเป็นขั้นบันไดดังนี้นะครับก็คือตามที่นักศึกษาเห็นเลยครับ 50,000 แรกครับ 15% ครับต่อไป 25,000 ถัดไปก็คือ 51,000 หรือ 75,000 นะครับเรียกว่า 25,000 ถัดไปก็คือ 25% จากนั้นก็ 25,000 ถัดไปก็ 34% ไปเรื่อยๆครับอย่างนี้เรียกว่าขั้นบันไดเห็นไหมครับสมมุติว่าสิ้นสุดแค่ 35% ก็แล้วกันอาจารย์สมมุตินะครับตอนนี้มาดูครับความหมายของอัตราภาษีเฉลี่ยกับอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายที่นักศึกษาจะต้องคำนวณให้ได้แล้วก็อธิบายให้เป็นว่ามันหมายความว่ายังไงและจำนวนเงินเท่าไหร่ มาดูอัตราภาษีเฉลี่ยก่อนนะครับ เขาบอกว่าอัตราภาษีเฉลี่ยเนี่ยเป็นการนำเงินค่าภาษีที่ต้องจ่ายเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันเอาคำมาจากไหนและไอ้ค่าภาษีที่ต้องจ่ายหารด้วย เงินได้ที่ต้องเสียภาษีทั้งหมด จำ ที่อาจารย์ขีดเส้นใต้ไว้นะต่อไปอัตราภาษีหน่วยสุดท้าย marginal tax rate เขาบอกว่างี้คืออัตราภาษีเนี่ยแหละไอ้ตัวนี้แหละไอ้คอลัมน์นี้แหละอัตราภาษีขั้นสุดท้าย ถ้า หรือหากกิจการมีรายได้เพิ่มขึ้นจากรายได้ที่ต้องเสียภาษีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกบาทหนึ่ง มันจะตกบันไดขั้นไหนนี่คือคำว่าภาษีหน่วยสุดท้ายโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณเราก็ต้องรู้เงินได้เสียภาษีก่อนเราได้อัตราภาษีค่าภาษีต้องจ่ายก่อนเราก็จะรู้แล้วว่าภาษีหน่วยสุดท้ายเนี่ยมันจะตกอยู่ในขั้นนี้หรือขั้นนี้หรือขั้นไหน โอเคไหมครับง่ายๆครับความหมายคือหาอัตราภาษีเฉลี่ยให้ได้ก่อนหาตัวนี้ให้ได้กับตัวนี้ได้ก็ตัวนี้ก็จะได้อัตโนมัติเลยอ่ะตามอาจารย์มาครับหลังจากที่รู้คำจำกัดความแล้วมาดูคำนวณเลยครับลงมือทำเลยครับ นั่งเฉยๆเราไม่เข้าใจต้องลงมือทำอ่ะมาดูนะครับกิจการมีรายได้ที่ต้องเสียภาษีเท่ากับ 350,000 นี่แหละครับคือเงินได้ที่ต้องเสียภาษีกิจการมีรายได้ที่ต้องเสียภาษี 350,000 คือตัวนี้ครับ ตัวนี้รู้แล้ว ให้คำนวณหาอัตราภาษีเฉลี่ยและภาษีหน่วยสุดท้ายของกิจการนี้ ให้หน่อยโดยใช้โครงสร้างรายได้ของบรรทัดที่5159ถึง163เห็นไหมครับ ก่อนอื่นเรารู้โครงสร้างรายได้อย่างนี้ กับอัตราภาษีอย่างนี้ อาจารย์ก็จะมา สร้าง template ของอาจารย์หนึ่งหาช่วงรายได้ของโครงสร้างก่อน0ถึง50,000 แสดงว่า 50,000 บาทแรกเนี่ยเสีย 15% อาจารย์ก็มาทำช่วงรายได้ของไอ้ตรงนี้ก่อน เพื่อให้นักศึกษาเห็นภาพอย่างง่ายๆ ไม่งั้นอาจารย์ เห็นคนเดียวนักศึกษาไม่เห็นก็ยุ่ง เพราะฉะนั้นอาจารย์มาชำแหละตรงนี้ก่อนชำแหละไอ้คอลัมน์นี้ก่อน ให้เห็นเป็นช่วงว่าห้องนี้ มีเงินอยู่ในห้องนี้เท่าไหร่ 50,000 บาทครับ ห้องที่2 51,000ถึง75,000มีเงินอยู่ในห้องนี้25,000ครับ ก็หาเรื่อยๆครับ ก็คือเอาตัวนี้ลบตัวนี้ครับ มันก็จะได้ช่วงรายได้ เห็นไหมครับ 335,000 ลบ1000ก็235ครับอาจารย์ เห็นไหมครับก็นับ ช่วงไปพอเราได้ช่วงรายได้ปุ๊บ ตอนนี้เราก็เอารายได้จริงที่โจทย์ให้มาเนี่ย มาใส่ตามห้อง ห้องนี้มันจุได้แค่50,000 บาท แต่เราต้องมีหน้าที่ต้องเสียถึง350,000เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปันส่วน 350,000ใส่ตามห้องนี้ตามความจุของห้อง อาจารย์ขออนุญาตเรียกห้องมาแล้วกันนะ หรือตามบันไดที่ต้องเสียภาษีอ่ะมาดูกันนะครับว่า 350,000อาจารย์ก็เอารายได้จริงสร้าง template ตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งคอลัมน์ก่อนที่จะไปอัตราภาษีตรงนี้นะ เอารายได้จริง เพราะนั้น 350,000อาจารย์หักมา 50,000 ก่อน 350,000เนี่ยอาจารย์มาสร้างอวตาร 350,000ก่อนนะครับ เพราะว่า 350,000เนี่ยมันจะต้องเอาไปใส่ตามบันไดขั้นต่างๆ ห้ามเกินบันไดขั้นนั้นนะเห็นไหมเพราะนั้น 50,000 แรกของ 350,000เอามาใส่ช่องนี้ครับ เสียที่ 15% ใช่ไหมครับ คูณเลยครับผม เห็นไหม นี่คือเอาตัวนี้คูณตัวนี้ก็ได้ภาษีที่ต้องจ่าย อันนี้กำลังจะหาภาษีที่ต้องจ่ายแล้วนะ เพื่อจะคำนวณหาอัตราภาษีเฉลี่ยพอเข้าใจ concept แล้ว 50,000 แรกไปแล้วใช่ไหมครับ 350,000 50,000 แรก เพราะนั้นก็เหลือ 300,000ใช่ไหมครับ กดเครื่องคิดเลขตามอาจารย์ก็ได้ หรือใครจะดูนั่งเฉยๆก็ได้ไม่ว่ากันครับ แต่ก็ต้อง เข้าใจ concept แล้วก็ไปใช้ได้ เพราะนั้น 50,000 แรกก็เอา 350,000ลบ 50,000เพราะฉะนั้นยังเหลืออีก 300,000 300,000เนี่ยพอขึ้นมาห้องที่2หรือขึ้นบันไดขั้นที่2เนี่ยเขาบอกว่าเอาเงินทิ้งไว้ได้แค่ 25,000ใช่ไหมครับ 25,000มาจากไหนก็เอา 75,000ตั้งลบ 50,000กับ1บาทนี่คือช่วงรายได้ เพราะนั้นเอา 25,000ลบออกจาก 300,000ตอนนั้น 25,000ลบ 300,000ก็ยังเหลืออีก 275,000ใช่ไหมครับ จากบันไดหรือห้องถัดไปก็บอกเอาใส่ได้แค่ 25,000เพราะนั้นลบอีก 25,000ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ ก็ยังเหลืออีก 250,000ใช่ไหมครับ 250,000แต่ห้องนี้เขาบอกเขาใส่จุได้แค่ 235,000แต่เรายังเหลืออีก 250,000เพราะนั้นเราก็ลบ 235,000 เสร็จแล้วเราก็จะเหลือ 15,000 ใช่ไหมครับเราก็จะครบ 350,000 แล้วเพราะนั้น 15,000 ก็เอามาทิ้งห้องนี้เลยเห็นไหมครับเพราะนั้น 350,000 ที่เราต้องเสียภาษีเราต้องใส่ตามช่วง ใส่ได้เต็มที่ตามช่วงนะอย่าใส่เกินนะกรณีนี้ห้องนี้มันได้แค่ 50,000 แล้วก็ใส่ได้แค่ 50,000 จะมาใส่ 51,000 ไม่ได้นะนี่คือความหมายของการแบ่งปัน 350,000 ตามห้องตามห้องตามห้อง และทำไมตรงนี้มันได้ถึง9 ล้านแต่เราหมดแล้วเพราะหน้าที่เราเสียแค่ 350,000 เพราะนั้นเราใส่ไปแล้วห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4เราเหลือห้องที่5แค่ 15,000 แล้วก็ใส่ 15,000 เพราะเรามีหน้าที่เสียแค่ 350,000 ตรงนี้โอเคไหมครับพอได้ปุ๊บเราก็เอาอัตราภาษีที่เขาให้มาเนี่ยว่าไอ้ช่วงเนี้ยเสีย 15% ช่วงเนี้ยเสีย 25% ตอนนี้เราก็คำนวณหาภาษีที่ต้องจ่ายคือตัวนี้ได้แล้ว ขาตัวนี้ได้แล้ววิธีการก็คือเอาตัวรายได้จริงเนี่ยไปคูณกับอัตราภาษีแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเพราะฉะนั้นก็คูณไปครับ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 ก็คือเอา คู่นี้คูณคู่นี้นะเห็นไหมครับจากนั้นเราก็รวมเลยครับเพราะฉะนั้นอัตราภาษีที่เราต้องเสียจาก 350,000 ตามโครงสร้างรายได้ ภาษีนิติบุคคลที่รัฐบาลกำหนดเราก็จะเสีย 119,000 เห็นไหมครับ เสียเป็นขั้นบันไดไม่ใช่เป็นเหมาเป็น flat rate ของ 350,000 ต้องเสียเป็นขั้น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 นี่คือคำว่าขั้นบันไดอาจารย์พอเข้าใจแล้วตอนนี้เราก็มาหาอัตราภาษีเฉลี่ยได้แล้วครับวิธีการก็คือดูบรรทัดที่152ครับเอา ภาษีที่ต้องจ่ายคือ119 119 000ตั้งครับหารด้วย เงินได้ที่ต้องเสียภาษีรวม เพราะฉะนั้นเรามาเทียบสัดส่วนเอาตรงนี้ตั้งหารด้วยตัวนี้ครับเราก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ 34% ครับนี่คืออัตราภาษีเฉลี่ยเพราะจริงๆแล้วฐานภาษีเรามีทั้งหมดกี่ตัวมี 15% มี 25% มี 34% 39% 34% ถ้าเรามีเงินได้ที่ต้องเสียภาษี 350,000 แต่คิดแล้วเนี่ยเราเสียทั้งหมดเนี่ย 119000เนี่ยคิดแล้วเป็นเฉลี่ยแล้วเนี่ย 34% ครับผมนี่คือความหมาย เสร็จแล้วเขาถามว่าแล้วอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายแล้วเป็นเท่าไหร่แล้วก็มาดู รายได้จริงดิเขาบอกว่าอัตราภาษีขั้นสุดท้ายก็หมายถึงอัตราภาษีขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะตกอยู่ห้องไหนล่ะถ้ากิจการมีรายได้ที่ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นอีก1บาทนั่นก็หมายถึงว่าถ้ากิจการมีรายได้35ขอโทษครับ 350001เนี่ยความหมายคือถ้าเพิ่มขึ้นอีก1บาทเนี่ยไอ้1บาทเนี้ยจะไปตกอยู่ฐานไหนก็ตกอยู่ฐานนี้ไงครับอาจารย์เพราะฐานเนี้ยห้องเนี้ยมันได้รับมันรับได้ถึง 9,665,000 แต่เราเพิ่งใช้ห้องนี้ไปแค่ 15,000 ยังเหลืออีกเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้นมาอีก1บาท Marginal tax rate ก็ยังอยู่ในอัตราที่ 34% แค่นั้นเองครับอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายเท่าไหร่เราต้องหาไอ้พวกนี้ให้ได้ก่อน หาพวกนี้ได้แล้วก็ปันส่วนรายได้ให้ได้ก่อนโอเคไหมครับถ้าเราปันส่วนรายได้ต้องเสียภาษีได้เราก็จะรู้แล้วว่าห้องสุดท้ายเนี่ยมันยังมีรูมเหลือไหมถ้ามีรูมเหลือเราก็ยังเสียที่34เห็นไหมครับแต่ถ้ามันเต็มแม็กแล้วเราก็ต้องไปห้องถัดไปนี่คือความหมายของอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายเห็นไหมครับงั้นมาดูตัวอย่างที่2กันนะครับเพื่อให้เข้าใจ ตัวอย่างที่2เป็นยังไงล่ะมาดูสมมติว่ากิจการที่2เนี่ยต้องเสียภาษี1ล้านบาทขอโทษต้องเสียภาษีจากรายได้ขอโทษต้อง มีรายได้ที่ต้องเสียภาษีใช้คำนี้ดีกว่านักศึกษาจะงงกับภาษา กิจการที่2มีรายได้ที่ต้องเสียภาษี1ล้านบาทอยากทราบว่าอัตราภาษีเฉลี่ยและหน่วยสุดท้ายของกิจการนี้จะเป็นเท่าไหร่ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นโครงสร้างรายได้ยังเหมือนเดิมนะครับช่วงรายได้ยังเหมือนเดิมเหมือนกิจการที่1เลยนะครับตอนนี้เราก็เอา1ล้านบาทมาปันส่วนครับ เต็ม max 50,000ครับเต็ม max 25,000ครับเท่าไหร่แล้ว75แล้วเต็ม max อีก 25,000เท่าไหร่ครับเป็น100,000แล้วดูตรงนี้ก็ได้ เต็ม max อีก2 3 500ก็เป็น 350,000แล้วครับ 350,000ลบ 100,000เหลืออีกเท่าไหร่ครับก็เหลือ 665,000เพราะ2ตัวนี้บวกกันเท่ากับ1ล้านพอดีแต่ตัวนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ9,665,000ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ภาษีหน่วยสุดท้ายใครคลิกปุ๊บก็ตอบเลยครับก็แสดงว่ายังอยู่ 34% เหมือนกันครับภาษีหน่วยสุดท้ายความหมายคือถ้าเกิดเขามีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นมาจาก1ล้านอีก1บาทก็ยังตกอยู่ขั้นนี้ครับไอ้1บาทยังตกอยู่ขั้นนี้เพราะห้องนี้ยังใช้ไม่เต็มนั่นเองอ่ะแต่นี้ไอ้อัตราภาษีเฉลี่ยแหละครับก็เหมือนกันครับก็เอาตัวนี้รายได้จริงที่เราปันส่วน1ล้านเนี่ยไปคูณกับอัตราภาษีแต่ละขั้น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 เราก็จะได้ 340,000 บาท รายได้ต้องเสียภาษี1ล้านเสียภาษี 340,000 บาทตามโครงสร้างอัตราภาษีที่ให้มาเพราะฉะนั้นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ละไอ้ 340,000คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ1ล้านแล้วก็เอา 340,000 ตังหารด้วย1คูณ100เพราะอาจารย์ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ นี่คือการคำนวณหาอัตราภาษีเฉลี่ย เห็นไหมครับที่เป็น ขั้นบันได แล้วก็การคำนวณหาอัตราภาษีหน่วยสุดท้ายครับง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับนักศึกษา มือใหม่สำหรับการเงินฟิน 220 หรือ Business Finance แล้วก็คนการเงินมือใหม่ที่จะทำธุรกิจ ของตัวเองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ